ได้อยู่ไสอยู่ไส
ถอดเสื้อครับถอดเสื้อครับต้องถือปะ
อืม
เบื้องหลังนะคะ
เตอร์เตอร์ต้องบอกพี่ปะ
แม่ครับถอดเสื้อครับถอดเสื้อ
แค่นั้นเลย
ผมว่าถอดเสื้อพี่ก็ถอด
เออเออพี่ถอดอีหลี
เออถอดออกเลยพี่ก็ว่ามันมันก็บ่ไงเด้อเด้อไปใช้ใช้ครับนี่จริงเลย
บอบอไม่ต้องสิพี่นั่งนั่งนี่อุ้ยพี่ไฟยังเขาไม่ได้เสือเตอเตอตรงตัวพี่
อ่าครับครับครับได้ได้
เออ
คือใส่เสื้อสีเดียวกันเบิดแท้
เอาทีมเนาะ
เอาทีมงานเดียวกันเนาะ
ทีมงานเนาะ
เออเอาอันนี้บ่ได้มานำหมู่
พี่สิเดินแบบนี้ได้เตอร์กับ
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะคะ จะถ่ายคลิปกันนะคะ
เตอร์กับท่านพาแบบว่า นางมากสิเตอร์กับมาตัวพี่นะ
ครับ
เออพี่ยุ้ยไฟเตอร์โอ้ยมันเขาไม่ได้เสือแล้วค่ะพี่ไผ่ถอดเสือเลยบางสิ
พี่ฝ่ายอยู่เสาไฟบ่คือค่ะอยู่ต้นไม้มันสิคือจังนอนเติมเมื่อไหร่ว่าอ่ะนะ
นอนเข้าไปพี่นอนเข้าไปป่ะ
เออโตยังกับบ่ลูกแมนนี่ล่ะพอดีเลยจังเออพี่ฝ่ายก็ได้นั่งนี่เล่นคือจังซี่หนึ่งหนึ่งสองสาม
เออ
ไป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 เฮียลงไปนี่เหรอพี่มึงหันนี่
ไปไป มันไปแล้วมั้ย
โอ้ยแม่นครับถือไว้ได้นี่นอนนี่นอนนี่มันมักนิสัยบ่ดีคือยังเชือก้อนนั่นแหละมันตกใส่นั่นพี่นะ
ว่าเดี๋ยวคือบ้านใส่นั่นนะคือว่าแบบว่าตัดเออมันนี่ว่าเป็นยังไงมันเหี่ยแต่ก็คือบ้านตัดอันนั้นใส่เฮ็ดแบบนั้นมันสินะ
อันนี้เฮียได้ปะ
เออนะ
ตัดแม่นตัด
เออพี่ฝ่ายนี้แล้วกัน
เออตัดก็หนาเตอเข้าไปอะต้นขนาด
เขาบอกว่าพี่ฝ่ายหนีหนีทำไม
นั่นนี่
หนึ่งสองสาม
แต่ช่างอะ
เสร็จแล้วนะคะ
พี่พี่ฝ่ายเอาพี่ได้ยังเออนั่ง
เรื่องกู
เนยมาให้กำลังใจเขาค่ะ
คลิป แจกร้านคลิปตัวนี่จังสิละ
อิสอิสมาแบบเหมือนคนอกหักอะแล้วก็มาเตะอันนี้ฝนก็สิหงายเอง
เออเออเออ แสดงว่าต้องให้ได้เป็นคนไทยให้
แมน
เออ
กูติ คลิปนี้เราจะเป็นช่างภาพนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นเขาสิถือสองกล่องกล่องสองมือ
แต่กูแต่กูสิแต่กูสิคิดว่ามึงเฮ็ดใจกูนะ
เอาแบบแบบ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวต้องการคือจังไหนคือยังคือสีนางอยู่นี่ธรรมดาปะ
เอ้า มึงกัเออมึงกัตกใจ
เออ บอเตอร์ต้องหันหลังให้ให้
หันหลังให้กูเด้
โอ้
เออ
ปรับตัวจังไหนตัว
เดี๋ยวยุ่งหันละแล้วบัดนี้พ่อพ่อ
เออมึงอย่าไก่แห้งมึงสิบ่หอดมึง
เออ
เออ
เตอร์เตอร์เตอร์ตรงนั่งสิเตอร์นั่งยิ่งหยอดพี่เพราะว่าเวลาผีลมมันต้องพันสิได้
ได้ยืมอันนั่งเพิ่นนั่นมาน่ะ
อ๋อนั่งนั่งแบบนี้ละนั่งลงสิละเออนั่งยิ่งหยอดเอา
อ๋อ
เห็นสามคนเลยเด้เนี่ย
เออเห็นสามคน
เออพี่พี่พี่เนยเห็นอันนี้ปะ
เห็น
โอเค
อะไรเด้อ
เออ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมอีกล้วยเอาไหม
ก็สิผ่านเสือนะมันต้องไป
หนึ่งสองสาม
เออ
แล้วบัดนี้สิเป็นของกูกับพี่เนยได้บัด
เป็นไดเฮ้ย
บ่ค่อยเมื่อยปานใด
เด้อ
น้ำหนักลงไปสองโลล่ะ
เด้อ สู้เขา บ้านเรามันแล้ง
บอกกูบ่สู้เขาไปทั้งนั้นล่ะกูบ่แม่นนักมวย
บ๊าย